และถ้าความสุขเป็นเหมือนกับเป็น outcome หรือเป็น goal เป็นเป้าหมายของเราเนี่ย มันมีวิธีไหนที่จะช่วยทำให้เราตัดสินใจ ที่มันดีขึ้นสำหรับตัวเราได้ ทั้งในวันนี้และก็ในอนาคต ครับ สวัสดีครับผมชื่อณัฐวุฒิ เผ่าทวีนะครับ ปัจจุบันก็อายุ สี่สิบสอง จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยบรูเนลที่ลอนดอน แล้วก็จบโทกับเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยวอริก ปัจจุบันรับตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ทางด้านพฤติกรรมศาสตร์ หรือ Professor of Behavioral Science ที่ Warwick Business School ที่ประเทศอังกฤษครับ ก็ความหมายของ Behavioral Science หรือพฤติกรรมศาสตร์นะครับ เราเราอยากจะเข้าใจว่าทำไมคนถึงเลือกมีพฤติกรรมต่างๆนานา ข้อสันนิษฐานที่เรามีเกี่ยวกับมนุษย์เราเนี่ย คือมนุษย์จะมีเหตุมีผลอยู่ตลอดเวลา แต่พอเราย้อนกลับมาแล้วเนี่ยแล้วเรามาดูการตัดสินใจเลือกมันไม่ตรงตามเหตุและผลเลย และในหลายๆ ครั้งเป็นการเลือกที่ขึ้นตรงอยู่กับอารมณ์ที่ชั่วขณะ แต่มีผลกระทบต่อความสุขระยะยาวมาก คำถามสำคัญเนี่ยที่เรามักจะถามกันคือว่าความสุขมันมันวัดได้จริงๆเหรอ ตามสายของผมเนี่ยเราความสุขวัดได้จริงๆ แต่เราจะใช้หลักการในการวัด เราจะแยกความสุขออกมาเป็น สาม ประเภทหรือ สาม มิติใหญ่ๆ มี cognitive well-being มี affective well-being นะครับ แล้วก็มี eudaimonic well-being ซึ่ง cognitive well-being เนี่ยคือถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็คือความสุขระยะยาว ก็คือว่าคุณพอใจในชีวิตของคุณมากน้อยขนาดไหน ในวันนี้อายุเท่านี้เรามีเงินขนาดไหน มีงานขนาดไหน แต่งงานหรือยัง หรือว่าสุขภาพเราเป็นยังไงบ้าง แล้วมันตรงกันกับความคาดหวังของตัวเราเอง และก็ของสังคมมากน้อยขนาดไหน affective well-being หรือความสุขระยะสั้นเนี่ย ก็คือเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นอารมณ์ของแต่ละวัน ส่วนในการวัดของ affective well-being เนี่ย เราจะวัดโดยถามคำถามอย่างนี้ วันนี้คุณกังวลมากน้อยขนาดไหน วันนี้คุณยิ้มน้อย ยิ้มเยอะมากน้อยขนาดไหน ซึ่งความสุขระยะสั้นเนี่ย มันจะขึ้นตรงอยู่กับว่า วันนี้เราทำอะไรไปบ้าง เราใช้เวลาในแต่ละวันทำอะไร แล้วก็จะมีมิติที่ สาม หรือว่า eudaimonic well-being ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือความหมายของชีวิต ว่าคุณว่าคุณใช้ชีวิตในแบบว่ามีความหมายมากน้อยขนาดไหน โดยตัวแปรของความหมายของชีวิตเนี่ยมักจะขึ้นตรงอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตเพื่อสังคมที่มันมากกว่าตัวเรา คือผมยกตัวอย่างได้โดยชีวิตของผมเองแล้วกันว่าผมเป็นอาจารย์ และการได้เป็นอาจารย์เนี่ยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทั้งสามมิติให้กับผมเลย คือในแต่ละวันเนี่ยการเป็นอาจารย์คือมันค่อนข้างที่จะ flexible ตรงที่ว่าผมสามารถทำงานที่บ้านได้คือก่อนโควิดนะครับ ซึ่งก็ตอบโจทย์ความสุขระยะสั้น ในความสุขระยะยาวเนี่ยการได้เป็นอาจารย์ การได้สอน การที่มีเงินเดือนก็โอเค มันไม่ได้สูงมาก แต่ก็มีอะไรตอบแทนอย่างอื่นเยอะ มันตอบโจทย์ความสุขระยะยาวคือความพึงพอใจในชีวิตของผมแล้วการได้สอนได้คุย ได้จุดประกายให้คนอื่นๆได้ได้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ความสุขบ้างเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมบ้าง มันตอบโจทย์ความหมาย ของชีวิตของผม คือผมคงจะพูดรวมโดยรวมไม่ได้ว่าทุกๆสิ่งมันจะต้องมีทั้งสามมิติ แต่มันเป็นเหมือนกับเป็น exercise ให้เราอย่างหนึ่งว่าถ้าเรา ตัดสินใจดูว่าโอเคในสิ่งที่เรามีเนี่ย มัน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 ตอบอะไรได้บ้างแล้วเราสามารถ extend อะไรไปได้บ้างและในสิ่งที่เราเลือกกับสิ่งที่เราไม่ได้เลือกเนี่ยไอ้สิ่งที่เราไม่ได้เลือกเนี่ย มันสามารถตอบโจทย์ทั้งสามมิติได้เยอะกว่านั้นหรือเปล่าแล้วเราควรจะเลือกมันมากกว่านั้นหรือเปล่าถ้ามันตอบโจทย์ได้มากกว่าในสิ่งที่เรากำลังทำคือผมเป็นอาจารย์แล้วเรา ก็จะมีเด็กมาถามว่าโอเคเขาจะจบแล้วเขาควรจะทำอะไรผมก็จะถามว่าคุณมีสิ่งที่คุณคาดไว้ที่อยากจะทำหรือยังเสร็จแล้วผมก็จะถามว่าคุณชอบไหมในสิ่งที่คุณกำลังจะไปทำคือคนส่วนใหญ่ที่ผมถามนะครับจะบอกว่าไม่ชอบเลย ผมก็จะถามว่าแล้วทำไมถึงเลือกส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าที่เข้าไปเพราะหนึ่งคือเรื่องเงินเดือน นะครับสองคืออาจจะเป็นครอบครัวครอบครัวที่คาดหวังในตัวเขามาแล้วเขาบอกเขาจะไปทำแค่ประมาณห้าปีแล้วเขาจะลาออกพอเขารู้สึกรวยพอเขาก็จะลาออกมาทำสตาร์ทอัพแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในอนาคตคำตอบที่ผมมักจะให้ต่อไปก็คือว่าเชื่อไหมว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเพราะคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณรวยพอที่คุณจะสามารถออก จากงานที่คุณไปทำได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคนเราแคร์ในเรื่องการเปรียบเทียบ คนที่ได้เงินเดือนเป็นประมาณ สามแสน กว่าปอนด์ต่อปี เขารู้สึกว่าเขาไม่รวยเลย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า คนที่เขาเปรียบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบ top ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของลอนดอนซึ่งมีเงินเดือนเป็นล้านๆปอนด์ เด็กเนี่ย ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยเราจะให้น้ำหนักกับความสุขระยะสั้น มากกว่าความสุขระยะยาวเพราะรู้สึกว่าชีวิตมันยังยาวนานมากไม่ต้องไปคิดถึงมันส่วนคนที่พอเราพอเราอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยเราเริ่มคิดถึงความพึงพอใจในชีวิตมากขึ้นช่วงอายุที่จะเหลือเนี่ยมันเหลือน้อยแล้ว น้ำหนักที่เราให้ต่อความสุขที่มันประเดี๋ยวประดาวเนี่ยเริ่มน้อยลงแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมว่า ไม่ว่าจะอยู่ระยะไหนของชีวิต เราควรที่จะให้น้ำหนัก ความสุขในแต่ละมิติเนี่ย พอๆกัน คนที่จบเร็วๆนี้ด้วยในช่วงโควิดเนี่ยคือในเรื่องของงานในเรื่องของอนาคตนะครับ สิ่งที่อาจจะช่วยทางใจเยียวยาทางใจได้คือก็คือเรารู้ว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยมีความ อดทน ในเชิงของความสุขพอสมควรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตส่วนใหญ่แล้วเราจะ เหมือนกับว่าจะปรับตัว กลับคืนขึ้นมาได้เด็กรุ่นใหม่อนาคตยังไกลมากโอกาสยังมีอีกเยอะมากนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คนรุ่นใหม่ทุกคนนะครับ